โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปซื้อเหล็กกันนะครับ ไปกันเลยครับผมไปซื้อเหล็กก็โรงงานเหล็กก็อยู่ตรงนี้นะผมก็เดี๋ยวลองกดซื้อตรงนี้ดูดิมันจะขายมันจะมาส่งที่รถเราให้ไหม อ๋อไม่ส่งครับผมเราต้องเข้าไปที่เราต้องเข้าไปในโรงงานนะครับ เข้าไปในโรงงานเท่านั้นนะครับถึงจะซื้อให้มันแบบว่าส่งบนรถได้นะอันนี้ก็น่าจะเป็นเหล็กเศษมั้งนี่ นะครับเหล็กดีๆเขาก็น่าจะไว้ในโรงงานนะผมนะครับอันนี้โรงงานขายเหล็กนะ อุ้ยได้เงิน100,000นะค่าอะไรวะผมลืมอัพ skill อ่ะทุกคนโอ้โห ตั้ง4 skill เลยนะ โอ้ลืมได้ไงวะเนี่ย เอาคันนี้เอาอันสุดท้าย ลืมได้ไงวะลืมได้ไงวะโอเคผมเราก็จะซื้อเหล็ก ทั้งหมด4ท่อนครับผมก็เอาไว้บนรถนะโอ้26,000โอ้ราคาสุดยอดเลยนะเอาเรื่องเลยนะ โอ้แพงมากนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาแมคโครยกลงนะผมเหมือนเดิมครับผม ไม่มีการยกครับผม <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับโอโจ้ด้วยนะครับผมนะครับผม ไม่ หนักใจจริงๆผมจะไปฝั่งโน้นนั่นแหละนะครับ เราจะแมคโครมา คีบลงนะครับ ก็เดี๋ยวจอดไว้บริเวณนี้แล้วกันถามว่าใช้เครนได้ไหมก็ใช้ได้ผมแต่ว่า ผมก็จะไม่ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวยกลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเครนมานะครับผมไป เดี๋ยวแมคโครมากันเลยครับผมแมคโครมากันเลย แมคโครแมคโครไม่โอ้แมคโครเปิดไฟสว่างจ้าเลยผม โอเคเราก็จะเดินไปผมเบ้ยตุ๊ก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 เดินไปครับผม แมคโครแคทผมแมคโครแคทดูนี่มันพังไหมโอ้โหพังเต็มที่แล้วครับผม พังเต็มที่แล้วพังเต็มที่แล้วเดินนี่มันก็จะเดินไวนิดนึงนะครับ เดินไวสุด9ครับผม9นะ โอเคปั๊บ เฮ้ยไอ้นี่มันจะกินเงินเราแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมขอซื้อรถให้มันหมดก่อนนะครับมันจะกินตังเราอ่ะ เดี๋ยวผมขอซื้อรถให้มันหมดก่อนแล้วกันนะ มาที่ ซื้อรถอะไร500,000มีตังอยู่500,000ซื้อรถอะไรได้บ้าง เราเลเวล14ไงเราซื้อไอ้บ้านนี้ยังไม่ได้ว่ะ มันขายเท่าไหร่วะ อ๋อ250,000 280,000อ๋อผมซื้อเคนคันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมอยากซื้อเคนคันนั้นนะทุกคน อ๋อเดี๋ยวซื้อรถ ซื้อรถ เนี่ยผม300,000นะ ก็เหลือ28,000 28,000ก็ซื้อไอ้นี้ไงซื้อ ปั๊มน้ำมัน ซื้อปั๊มน้ำมันเก็บไว้ครับผม อ๋อมันต้องซื้อเมืองหนึ่งก่อนนะผมถึงจะซื้อเมืองสองได้โอเคครับผมปั๊มน้ำมันเท่าไหร่เนี่ยเอา18,000เองเหรอ ถ้ามันถูกจังวะ ทำไมที่เมื่อก่อน หรือว่าเป็นภาคสองอะ25,000เออว่ะหรือว่ามันลดราคาก็ไม่รู้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเอา เหล็กลงนะครับ เอาเหล็กลงนะผมในผมโอ้โหดูเหล็กตัวเฮดครับผมเยอะมากนะมัดละ6ท่อนครับผมเนี่ยมัดละ6ท่อนนะ โอ้โหแบบเยอะมากนะครับโอ้ไหนมันหนักไหม โอ้โหเหล็กหรือโฟมเนี่ย <laughs> เหล็กหรือโฟมเนี่ยพี่เหล็กหรือโฟมหรือว่ารถเราแรงมาหรือว่ารถเราแรงโอ้โห ยกเอาเหล็กสบายมากเลยครับ โอเคเราจะเอาเหล็กตัวนี้เข้าในกรอบ1คลิปครับผม <laughs> โอ้กระเด้งเลยครับผมแหมเราจะเอาเหล็กตัวนี้เข้าในกรอบเป็นเวลา1คลิปนะครับผม ก็ใครอยากดูภาพกีฬามันๆก็ดูได้ครับผมคลิปนี้นะครับมันแน่นอนครับ โอเคเอามาเอาวางลงครับผมแล้วก็ กวดมาครับผมกวดมันมาครับผมกวดมันมา โอ้โหกวดเยอะก็ไม่ได้ว่ะ โอ้โหมานี่มานี่น้องมานี่ผมชอบนะแบบนี้ผมชอบ ผมว่ามัดเหล็กนี่ แตกกระจุยแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะครับ เราก็จะเอาเข้าไปซองนี้ผมเนี่ยเห็นรูตรงนี้ไหมเนี่ยรูตรงนี้แหละนะครับผมจะแหย่เข้าไปในรูตรงนี้แหละนะครับ แหย่เข้าไปเลยนะผมแหย่เข้าไปเลยเยี่ยโอเคได้ไหมถึงไหม ปึ๊บขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยลูกน้อง ปั๊บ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 โอ้โห เอ้ยตับ ขยับมาหน่อยโอ้ยอะไรวะ ปึ๊บ โอเคเอาดูผมเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ป๊าบ เฮ้ยอ๊บ นี่ผมค่อยๆแซะมันเข้าไปผมค่อยๆแซะมันเข้าไปนะ โอ้เอาเรื่องว่ะเดี๋ยว เอาเรื่องนะทุกคนนะเอาเรื่องนะ มันบังคับยากผมมันไม่ค่อยเป็นไปตามคำสั่งเรานะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บ ผมว่าเราตั้งลำแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับผมปั๊บนะครับ ใครอยากดูภาพกีฬามันๆก็มาดูได้ครับผม <laughs> อันนี้ผมจะสอดมันเข้าไปเลยผมจะสอดมันเข้าไปเลยโอ้โหมันทำไมไม่ไปวะ เนี่ยแบบว่าเราดันไปมันก็ยังไม่ไปนะ เดี๋ยว โอ้ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องจำเป็นต้องยกนะครับทุกคนครับเราก็ต้องจำเป็นต้องยกนะครับ เดินไป โอ้โห โอ้โห โอ้ดันดีมากดันดีมากนะครับ <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราเอาพวกนี้มาก่อนก็ได้โอ้โหมันเข้ายากจริงนะครับ โอ้เข้ายากมากเข้ายากมากทุกคน ทำไงเราจะถึงจะเข้าได้เนี่ย งานเอาเหล็กมานี่มันจ้างเราเท่าไหร่เนี่ย 48,000 ครับผมนะครับแล้วก็วาง ทั้งหมดนะทั้งเอาวางใส่กรอบแล้วก็ยกขึ้นรถนะครับ ซึ่งเครนใหญ่เรายังไม่มีเลยว่ะเอาไงดีวะ เครนใหญ่เรายังไม่มีเลยครับ คือเราต้องยกแล้วนะทุกคนนะเพราะว่ามันดันเข้าไปไม่ได้นะครับ บ่มคือเราต้องยกนะครับ มันดันเข้าไปไม่ได้นะครับผมจะดันมาแค่ประตูก็แล้วกันเนาะ ให้ดูภาพกีฬามันดันไปแค่ประตูก็พอนะครับปึ๊บ โอ้โห มันไม่แรงขนาดนั้นเลยแล้วพี่เอา นะครับผมก็ดันไปเรื่อยๆครับผมนะครับปึ๊บโอเค ดันไปโอ้โหดิ้นเลยครับผม <laughs> ปิวไปไหนนะ โอ้มันไม่ได้ว่ะมันไม่ได้ว่ะนะครับ อ๋อเดี๋ยวดันมาแค่ประตูก็แล้วกันนะผมดันมาแค่ประตู เขามีไม้รองด้วยนะทุกคนนะก็ถือว่าดีนะครับ มีไม้รองอย่างดีนะครับ มันต้องแบบนี้นะครับ แรงเดินนี่มันแรงจริงนะครับแรงเดินอ่ะโอ้โห โอเคเราก็จะยกเข้าไปครับผมปั๊บนะครับผมปึ๊บตั้งขึ้นหน่อยตั้งขึ้นหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยกเข้าไปแล้วผมไป นู่นอันไกลๆนู่นนะผมอันไกลๆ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 โอเคอันไกลๆนะอันไกลๆนะ ว้าปึ๋ง ปึ๋งไม่ได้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 อันไกลๆอันไกลๆห่วยนั่นแหละ แหมต้องให้ห่วยนะผม <laughs> ปึ๋ง งัดเข้ามางัดเข้ามางัดเข้ามาโอ้มันไม่เข้าอ่ะ โอเคมานี่มานี่มานี่ไอ้หนูมานี่มานี่ มายากมาเย็นจังนะมายากมาเย็นจังนะ นั่นแหละ โอเคเราก็จะเอาเข้าไปเลยผม โอเคแวบ แวบ เคนคือเคนใหญ่เรายังไม่มีเลยอ่ะ โอ้ยเอาไงดีว่าไอ้บ้านี่มันก็จะหักตังค์นะครับก็เลยจำเป็นต้องซื้อต้องใช้เงินนะผม เอาไงดีวะขายอะไรดีวะ โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันต้องเลเวล15มันถึงจะซื้อเคนใหญ่ได้นะครับ อ๋อซึ่งเราตอนนี้ก็มันก็ยังไม่เลเวล15ง่ายนี่หว่า ปั๊บปั๊บโอเคไม่ก็ถ้าใช้ไมโครได้ก็จะใช้ครับผมถ้าใช้ไมโครไม่ได้ก็ เอาเครนขนาดกลางลองดูไปก่อนนะครับ คลิปนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย9 นาทีโอ้โห <laughs> บอกแล้วไงว่าไอ้นี้มันไม่ได้นะครับอ๋อ ดูก่อนว่ามันจะใช้ไมโครได้หรือเปล่านะลองดูก่อนนะผม โอเคผมไปเดินไปไม่โอ้โหเกลียดมันมองข้างหลังมากเลย โอเคลองดูก่อนนะว่ามันจะใช้ไมโครได้หรือเปล่านะถ้าใช้ได้ ก็จะลุยเลยผมก็จะลุยเลยนะ ผมอยากเอากรอบตัวนี้ออกมากเลยนะครับ นี่น่ารำคาญว่ะเฮ้ยมันขึ้นได้นี่หว่า มันก็ขึ้นได้สบายๆนะ ขึ้นได้อ๋อแต่ว่าทำไมเป็นเงาวะ เงาดำปิ๊ดปี้แล้วผม <laughs> ครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะผม ก็เดี๋ยวผมยกไอ้เอ้านี่ไงมันเข้ากรอบตัวนี้ไม่ได้นะครับ เอานี่ไงมันทำไมเข้าได้อยู่วะ อ๋ออะไรของพี่แกครับนี่ โอ้โหอะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจพี่แกผมแม่ ก็เดี๋ยวลองเอาเคน ตัวนั้นวางดูก่อนก็ได้ครับผม เนี่ยเอาเคนตัวเนี้ยมันขับมุมมองในรถได้ไหมเฮ้ยขับได้ป่ะ ขับได้ขับได้ขับได้โอเคแต่ว่าบังหมด <laughs> บังหมดครับผมบังหมดนะครับ มันก็ไม่เหมือนเคนใหญ่อะเนาะ โอเคครับผม แป๊บก็เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วก็แมคโครลากไปก็แล้วกันนะผม จื้อปังปังโอ้โห ปัง <laughs> ว้าบนี่ครับผมสวิงไปดิพี่ สวิงได้ไหมสวิงได้ผม อ๋อแล้วอ๋อมันต้องยกไปเลยเหรอหรือไงกรรไกรไข่ผ้าไหมหรือเรือใบ แม่ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาลุยกันต่อครับผม นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม